โอ้เก่งเก่งเว้ย น้ำท่วมหัวบ่อาจารย์นี่
น้ำมันก็อยู่หม้องนั้นก็ท่วมหัวอยู่
อันค่ะ จังไดเนาะปูกุฏิน้ำคะลงแล้วบ่ปู
เออน้ำก็ลดลงแน่นั่นล่ะเออที่
บ่ได้ไปนอนนี่เป็นเดือนแล้วเนาะปูเนาะ
เออสิเอา
มื้อนี้ผู้แจกขนมตัวนี่ไหม
สิเอากุดหลังน้อยให้ปู่เพิ่นมาใหม่อยู่บ้านก็สิเจ้าของก็สิลงไปอยู่พุ่นน่ะ
เสียสังแล้วบ่ผู้นี่
โอ้มีปูมาพระมาอยู่นำบ่จ้ามาใหม่
พระธุดงค์พ้นนี่ตัวเพิ่นเพิ่นมาอยู่นำ
โอ
โอ้ ธุดงค์ปลด
้
มาเอาแรงแรงปะทะแรงใส่กันซอยญาติโยมนั่นล่ะ
หนี้
อื
อืมพ่อได้สร้างวัดเนาะ
ม
ไปแล้วว่ามันก็ยังเจ้าของพลังบ่แห้งก็เพิ่นมาซอยก็ <laughs> อ๋อ
งวดเมื่อกี้ก็หกสองอยู่นะครับปู่เข้าตรงๆเลยนะครับ
เออบ่ บ่เป็นหยังดอกบางครั้งมันน่ะ มันก็มีลางเที่ยก็ ย่อเข้าย่อออกอยู่ฮอดมือมาแท้ๆก็ เพราะว่าบางนึงหั้นหนักศูนย์หนึ่งแห้งนะ
อืม
มักศูนย์หนึ่งแห้งบาดมันก็เลย ปีนปีนเผามาเป็นศูนย์ศูนย์ครับก็คือว่า
ที่ที่เราเข้าไปเอาในป่าช้าใช่ไหมครับตัวนี้ใช่ไหมครับปู่
เออศูนย์ศูนย์หนึ่ง
โอ้โห แล้วหกสองนี่ก็มาจากในป่าช้าเหมือนกันใช่ไหมครับ
ก็ มันก็เรียบเรียงมันบ่ชัดเจนอะไรจังซี้นะ
อืม
มันบ่ชัดเจน
เข้าอยู่เด้ปู
เพราะว่าคันมันชัดเจนเราก็สิบอกแห้งๆได้จังซี้นะ
ครับ เป็นเป็นเลขใช้เหรียญทำเหมือนเดิมใช่ไหมครับปู่
เออใช้เหรียญลางเทื่อก็ สมาธิคือกันล่ะ
อื
แต่ว่างวดงวดต่องวดนี่ก็ก็ฝันแล้วล่ะ
ม
ฝันแล้ว
เพราะว่ามันมาหางเดียวก็คือ เอ่อ สามหนึ่งหกงวดนี้
ฝันแบบใดปู
เออมีตัวเดียวละสามหนึ่งหกเลย
ปูเด็กไปนอนเอากลางน้ำพุ่นบ่ค่ะปู
เพราะว่ามันฝันไอ้ฝันอยู่กุฏินี่ล่ะตอนนี้ต่อต่อต่องวด
สามหนึ่งหกที่บอกค่ะปู
เออสามหนึ่งหกหก
ภูมิเพิ่นมาบอกบ่ปู
แต่ว่าบอกให้อันกองสลากเฮ็ดนี้นะเลขหกของสนุก เพราะว่างวดมันคือมาอยู่เนาะ
ปูฝันใดก็ยังมีหกอีกอยู่ติค่ะ
เออสามหนึ่งหกตัวเดียวเด้อแล้วก็เรียกล่างศูนย์เจ็ด
สามหนึ่งหก อ
สามหนึ่ง
นี่
ื
หก
เออมีตอนนั้นปล่อยเลยบัด
ม
ล่าง ล่างตัวใดก็ค่ะ
ศูนย์เจ็ดศูนย์เจ็ด
ศูนย์เจ็ดล่าง
มีที่มาบ่ปูศูนย์เจ็ด
ฮะ
ศูนย์เจ็ดมาจังไดจ้า
ศูนย์เจ็ดมันเลย ก็เป็นเนรมิตอันปันนะเพราะว่าลงไป ไปนอนอยู่หั่น ยามมื้ออันช่วงประมาณหัวค่ำแล้วก็เลยฝันได้ศูนย์เจ็ดจังซี้นะ
อ๋อปู่ลงไปนอนในน้ำแล้วเหรอครับ
เออไปนอนอยู่สิไปนอน
โอ้ คันได้ไปนอนกลางน้ำนี่ถือสูงวัดเลยแม่นบ่ปู
อืม
หันลงไปอยู่หั่นมันมันเนรมิตได้อยู่ทุกแทบทุกวันล่ะ
โอ้แล้วปูคือสิยกกุฏิให้ปูใหม่แม่นบ่ค่ะบัดนี้ ปูพระมาใหม่
อืม ปู่อั่นเพิ่นก็มาเพิ่นก็ ปู่ปลดหนี้เราก็เราก็ชิวอยู่คือกันนะ
อืมเพิ่นก็เอาเลขคิ้ว
ครับ
แต่ว่ามันก็อาศัยสองอาจารย์ปะทะกันเนาะ
อื
มาช่วยกันสร้างวัดนะปู่เนาะ
ม
เออซอยๆกัน
มาสูงใหม่ค่ะ สองอาจารย์ปะทะกันงวดที่แล้วกับเขาอยู่นะคะ
หกสอง
อืมเขาอยู่แต่ว่ามันก็ลางเที่ยก็ฮอดจ่อมือจ่อมือมาก็ มันก็มีแนวมาเปลี่ยนแปลงใจอยู่จังซี้นะ
อืม
มันทรงสิได้อยู่แต่ว่ามันน่ะ บ่ได้เน้นๆแหน่จั่งซี้มันทำบ่ได้จ้ะ
ครับ
ค่ะ มื้อนั้นก็มารอบเดียวทางช่องก็ได้ก็ถืกเลยเด้ปู่
อืม
โค้งสุดท้ายอันบ่ได้มา
เพราะว่า
ไม่ใช่ภูมิเปิดแล้วเหรอครับปู่
แม่นเพิ่นสิให้สร้างละ
ฮะ
ไม่ใช่ภูมิเปิดแล้วเหรอครับ
มั้งปู่
อืม
เริ่มเข้าแล้วนะปู่เนาะ
น่าจะเปิดแล้วล่ะบ่เปิดก็บ่ได้แล้วต้องเปิดแล้วบัดนี้มันต้อง
คือก็มีแอดมินมาหลายท่านเนาะปู่เนาะ
เออเพราะว่า
ที่จะขอสอบถามหลวงปู่นะครับ
คันสิสร้างคันสิให้ลูกให้หลานสร้างก็ต้องเปิดแม่นบ่ซั่น
แม่นปู่
ครับผม
คันสิมา
เพิ่นธุดงค์มาไกลเด้
อำบำมึงงึงไว้นี่ก็บ่ได้แล้วมันเฮาก็บ่ได้เฮ็ด
แต่กี้ปู่อยู่ไสก่อค่ะ
อืม
โคราชบ่มาแต่โคราชบ่
ก็ออกพรรษาแล้วก็ไปเรื่อยๆนั่นล่ะแต่ว่าเออแต่ว่าบัดเวลาสิเข้าพรรษาก็ง้อมาเหมือนเก่านั่นล่ะ
ธุดงค์ไปเรื่อยๆ อ๋อ มีสายบุญเพิ่นถือเลขนำได้หลายเพิ่นเที่ยวมาถวายกฐินบ่ปู่
ว่า เออเพราะว่า เออเพราะว่าเพิ่นนั่น เพิ่นก็เพิ่นก็ติดตามคือกันนะแต่ว่าเพิ่นผู้เพิ่นช่วยเพิ่นก็ช่วยอยู่
อืมค่ะ งวดนี้ก็สิได้สร้างอีกคือเก่าเนาะปู่เนาะมีปู่มาซอยพร้อม
อืม เออแต่ว่า สามหนึ่งหกมันนำรถบัด
โอ้
อย่าไปย้านมัน
ปีนหัวบ่ปู่เป็นสามหนึ่งเก้าบ่ค่ะ
ฮะ
สามหนึ่งเก้านำแน่ปู่กัน
อ่าก็แล้วแต่สิเพิ่มได้แต่ว่าจะมาเอาซ้ำนั่นล่ะ
ปีน
สาม
มันมัน
ให้เพิ่นนำแหน่ลืมปีน
หนึ่งหก ติปู
เออ
มันเริ่มที่มันใส่เลขหกขึ้นมากขนาด
<laughs> มา
<laughs>
บ่หนีเรื่อง
ดูหลายจนมั่นใจ
โอ้
เออเอามันคักๆกันเนาะ
ตามเราแห้ง
เอาคักๆเลยนะปู่เนาะ
เออสามหนึ่งหกเลยบ่ต้องสวดงวดนี่
ๆเราบ่หูยิน
ครับ
หูเราบ่ดี
อืม
งวดงวดนี้ไม่สวดเหรอครับปู่
บ่ต้องสวดสามหนึ่งหกอย่างเดียว
อื
มั่นใจคักเลยรอบนี้
ถูกต้องถูกต้อง
โอ
มคักคัก้
ถูกต้อง
สุดยอดเลยค่ะปู่
คือหูปู่ไม่ค่อยได้ยินนะครับต้องเสียงดังหน่อยเนาะ
อืม
สู้
สามหนึ่งหก
ครับ
กันสามหนึ่งเก้าเนาะปู่
สามหนึ่งหกแล้วก็เลขล่างก็ศูนย์เจ็ด หนึ่งเจ็ดนี่ละ
กันให้เราเนี่ย
ศูนย์คันมัดคันมัดเยี่ยมล่างก็จะเป็นหนึ่งเจ็ดกับศูนย์เจ็ด
ลงบ่ลงแล้วเนาะ
ปู่ครับ ตั้งแต่ปู่นอนอยู่ที่กุฏิกลางน้ำนี่ถูกกี่งวดครับปู่ครับ
เออมันก็ถูกมากโอ้มัน ต่อเนื่องเลยมันมันนับลงกันละ
นับลงเลย
เออเพราะว่าถ้าถือลอตเตอรี่ก็สี่งวดสี่งวดอยู่แต่
อื
สี่
ว่าห้างห้องมันบ่ถือหลายจังซี่นะ
ม ค่ะก็ยังดีเนาะ
อืม
พอได้พอได้พอได้แจกญาติโยมกับเติมน้ำมันไปบิณฑบาตจังซี่ล่ะ
ปู่เนาะ โอ
โอ้
ถือเราไปแจกโยม
เพ้ราะว่าเป็นพระบ่มีกิจนิมนต์น่ะนะ
ครับผม
ค่ะ อยู่กลางป่าเนาะปู่เนาะ
เออว่าจั่งซั้น
อยู่กลางป่าอันเป็นอยู่เทิงคู่สาบ่ปู่
ก็เรื่องผู้สานี่ล่ะ
สาอันสาหลวงเนาะ
สาหลวงสาอยู่ก็ก็มี
เพิ่นให้มาสร้างวัด
เจ้าภาพว่าจะว่าจะคือกันก็ได้ก็ได้เพราะว่าช่วง <laughs> เพราะว่ามันเข้าเจียนๆจักงวดสองงวดจังซี่ล่ะ
เออเขาบ่ถือเลขเขาเลยบ่สร้างช่วย
ก็เพิ่นก็รอคือกันนั่นล่ะครับเฮาก็ได้
อืมเพิ่นก็รอโชคเนาะปู่เนาะ
เพราะว่ามันเลขมัน คันให้ไปหลายตัวหลายมันก็ นั่นเนาะ
ซื้อบ่ไหวเนาะปู่
อืมแต่ว่างวดนี้บ่บ่บ่สวดแต่ว่าสิปล่อยเลยจังซี่นะ
สามหนึ่งหก
อื
สามหนึ่งหกตัวเดียวเลยอืม
ม
ล่างศูนย์เจ็ด
ถูกต้อง
โอ้
ใช่กับปู
บ่มีตัวกันเลยบ่ครับปู
บ่ต้อง ฮะ
สามหนึ่งเก้า
มีตัวกันบ่
พูดพูดดังๆ
บ่ต้องกันเลยงวดนี้บ่ต้องกัน
บ่ต้องกันเลยบ่ครับ
บ่บ่ทราบเลย
สาธุเด้อปูเด้อ
ของแท้บ่ปูนี่
กลับหัวน้ำสามหนึ่งเก้าเนาะปูเนาะตัวกันเนาะ
ออกสามหนึ่งหกเรืออาตมาก็สิ เฮ็ดผ้าปิดไปแล้วคือกันนะ
แต่ปูให้เน้นๆคือสามหนึ่งหกนะครับ
สามหนึ่งหก
ขาย เอฟ ซี เขามาเบิ้งนะครับให้กันไว้นะครับเพื่อกันพลาดเพื่อไม่เป็นการเสียเที่ยวนะปูเนาะอาจจะเป็นสามหนึ่งเก้านะครับ
เออ เออมันยังแบบ เพราะว่าเอาแช่ไปมันหลายๆรถเพราะว่าสามหนึ่งหกเนี่ยเพราะว่า ให้ผู้เฮ็ดหวยอยู่หั่นมันเอาหนี้ในหก
ครับ
เออ <laughs> ออกแต่เลข
แม่นบ่
ครับ
หกหลายปูเลย
เออ
ผู้ใจให้
มั่นใจ
เออเอานี้เด้อหกเนี่ยว่าเอานี้ว่าหัวแตกแท้
<laughs>
โอ้ยปวดเหลียไปเนาะ
ออกแต่หกสองก็หกหาเนาะปูเนาะ
เออ เพราะว่าเพิ่นก็ว่าว่าบ่ต้องสวดแล้วเจ้าผู้มันอยู่นี่ว่า ออกเพื่อสามหนึ่งหกกันนำรวดแล้วเลขไทย
เออ อ
เลขไทย
โอ้ปูให้ตรงๆเลยบอกครับ
มปูเป็นฝันเนาะค่ะพี่น้อง
เป็นผู้มาบอกครับปู
เออเป็นเอ่อนี่เลยเม็ดฝันเอ่อต่อต่องวดจังซี่มันส่วนมากมันจะถี่จังซี่
ครับ ครับ โอ้จะแม่นยำบอกครับปู
แต่ว่าหัวหัวก็ฝันนี่ล่ะว่าจะพัดมาอยู่
ครับ เพิ่นมาบอกเลยบอกครับปู
เออเพิ่นมาบอก
เพิ่นมาบอกเป็นโตเลยแมันบอก
เพิ่นมาบอกตัวเลขสามหนึ่งหก
ครับ
บอกว่า
บ่ได้ตีความฝันเนาะปูเนาะ
เออเพราะว่ามันคือความฝันนี่เพราะว่ามันก็เอาประเด็นเลยนำเลย
ครับ
สามหนึ่งหก
คัน เอฟ ซี คันสิว่าเออหาเอาตัวนั้นตัวนี้ร่องก็แล้วแต่ แต่ว่าอาตมาก็ได้มาเท่านั้นเพราะว่ามัน
ปูสิเป็นบุญเมื่อใดก็จ้า
วันวันที่ยี่สิบหก
ยี่สิบหก
อืมยี่สิบหก
บอกบุญ เอฟ ซี ได้เนาะค่ะ ปูเนาะ
เออบอกได้ว่ามันจะใช้ ค่าผ่าไตนิดๆหน่อยๆก็เรื่องกัน
ครับ
หาก็จางหยังก็
สมสมมติว่าคนอยู่ต่างจังหวัดอยากมารวมทำบุญกับปูนี่ เดินทางมาจังไดครับเนี่ย
ถ้าผู้อยู่ใกล้ผู้อยู่ไกลก็อยากมาก็ ก็มานี่แหละอำเภอหนองหานอุดรนี่แหละ
อ๋อ
ติดต่อปูได้ยังไงครับผม
ฮะ
ติดต่อปูได้แบบไหนครับ
ก็เบอร์โทรศัพท์มันเพิ่นมีอยู่ติ
ครับ
เบอร์ปูแม่จ้า
เบอร์ก็
เบอร์ เบอร์อะไรครับปู
ศูนย์เก้าสอง
ครับ
สี่สี่หก
ครับ
สามสามสี่สาม
อืมครับ
อืมแต่ว่า
อ่ะย้ำย้ำอีกไงปู
ย้ำอีกรอบครับปูครับ
ศูนย์เก้าสอง
ครับ
ศูนย์เก้าสอง
สี่สี่หก
สี่สี่หก
อืม สามสามสี่สาม
ผมเบิ่งให้นำนั้นได้ปิดให้นำ
สามสาม
สามสามสี่สาม
เออสี่สาม
ครับ
อืม
เพื่อผู้เพิ่นโชคดีมีโชคลาภแต่มารวมทำบุญกับปูนะครับเนาะ
เออแม่นดอก
ครับ
โอ้แต่ว่าว่าแต่เรื่องงามๆที่สามถึงหก
ครับ
ปูเราย้ำขนาด
คันแม่นอาตมาเป็นผู้เฮ็ดนี่อาตมาสิออกสามถึงหกรางวัลมันเลขมันเลขงามโพดนะ
อยู่ใส่รถเนาะปูเนาะ
อืม
อยู่ใส่เต็มเต็มเลยเนาะสิได้สร้าง
อยากแก้มือให้ เอฟซี
อ่า
นะอยากแก้มือ แต่ว่าว่าหน้าก็บ่ออก มันบ่ออกตัวนี้ก็บ่ต้องเฮ็ดหน้ากันนะเฮาเนาะ
เห็นเหมือนเดิมครับปู่
หลบมุมเด้อหลบมุม
เห็นคือเก่ากับปู
เห็นคือเก่า
อืม
อย่าว่าบ่เห็นดอกปูเอฟ
แต่แบบที่ว่าเว้าไปว่าจังไดมัน
ซี ก็ให้ตาม เป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะมีเขามีรุดก็ใช้วิจารณญาณในการรับชม
หลายแนว แต่ว่าก็ฮอดจ่อมือกันไว้ทีนึงเนาะ
เดี๋ยวก็มาตามเรื่อยๆนะปู่เนาะ
ค่ะบ่เป็นหยังจะปูเดี๋ยวตาม
เออเพราะว่าหาเที่ยมันเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยจังซี่นะ
ครับ
ค่ะ อันนี้มาต่องวดซื่อๆค่ะปู
เออปันตัวมาซื่อๆท้องท้องไว้ซะก่อนเพราะว่าหาเที่ยมันเข้า
<laughs> มันเขาอยู่งวดบางหันเนี่ย ค่ะห้องทองไว้ก่อนปูว่า
แต่แต่งวดนี้ปู่ไม่ทำพิธี ขอเหรียญแหละครับ
คิดว่าสิบ่
นี่เรามาถ่ายได้ไหมครับปู่
ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางพระธุดงค์กลางน้ำเนาะค่ะ
เอาเอาตัวเลขก็พอนะปู่เนาะ
งวดที่แล้วก็เข้าหกสองนะคะมื้อนี้ทางช่องมา
ครับ
แต่ว่าก็สิเอาขันน้ำมนต์มาบ่
ติดตามให้แล้วเด้อค่ะ
ขอได้ครับ
ปูเพิ่นกำลังสีสร้างวัดเนาะค่ะเนาะ เอฟ ซี ก็รอโค้งสุดท้าย
แต่ว่าวิธีเวลาสวด
กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ทางช่องเลยเด้อค่ะ
ว่าท่าน แต่ว่าขันน้ำมนต์